สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าคุณเจอคู่แท้ของคุณแล้วหรือยังค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งดูเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรชวด นักษัตรมะเมีย นักษัตรมะโรง นักษัตรละกา นักษัตรมะเสง นักษัตรวอก นักราศีมังกร ราศีเมษ นักษัตรมะแม นักษัตรจอ ราศีกัน นักษัตรแมวคุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีกุม ดูนะคะว่าคุณเจอคู่แท้ของคุณแล้วหรือยังคะพลังงานเป็นแบบ random นะเป็นพลังงานโดยรวม อาจจะสลับพลังงานได้นะคะ ขออนุญาตดูนะ1เหรียญ Queen of Swords Page of Swords Devil Devil นะ Death ไพ่ออกมาชัดเจนนะคะว่า คุณได้เจอคู่แท้ของคุณแล้วนะคะ เหมือนคุณได้พบแล้วนะคะสิ่งที่มีค่านะคะสิ่งที่คุณตามหารักแท้คู่แท้ที่คุณตามหาแต่เหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะอาจจะมีบททดสอบ อาจจะมีการจบกันไปแล้วมีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปแต่คุณไม่สามารถลืมเขาได้ยังไม่สามารถ move on จากเขาได้มีพันธนาการบางอย่างมีความผูกมัดนะคะผูกมัดผูกพันกันเอาไว้นะคะไม่สามารถลืมเลือนกันได้นะคะ แล้วคุณก็ยังคงแอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะเขาคนนี้อาจจะเป็น Queen of Swords แล้วก็ได้นะคะเป็นคนที่มีกำแพงกับคุณนะคะหรือว่าคุณและเขาอาจจะนิ่งๆกันไปดูนะคะเหมือนกับ ดูว่าใครจะ ทักก่อนหรือใครจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก่อนนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ ตรงไปตรงมานะมีความดุก็ได้นะคู่แท้ของคุณนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ The Chariot Knight of Wands Two of Cups Devil สามไม้ พลังงานนะคะอาจจะสลับกันได้นะคะเหมือนคุณแอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะไม่สามารถลืมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปได้นะคะ Devil นะคะใบที่2นะมีความผูกมัดผูกพันกันอยู่นะคะคุณได้รู้หัวใจตนเองนะคะว่าคุณรักเขานะคุณอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับเขาคนนี้นะคะคุณอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอยากจะมีการ take action เกิดขึ้น คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันได้ อาจจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม สีผิว หรือว่าอายุได้นะ ที่มีความต่างกันได้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ ชอบท่องเที่ยวได้นะคะ เจ็ดดาบ Temperance The Empress สามถ้วย นี่ไพ่พิเศษนะคะ มองว่าถึงแม้คุณจะหันหลังให้เขาไปนะคะหรือมีการ move on กันไปแล้วนะแต่คุณยังคงแอบส่องแอบมองเขาอยู่ อยากจะรู้เรื่องราวของเขานะเพราะว่าคุณได้รู้หัวใจตนเองแล้วว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะคะ คุณอยากจะอยู่ใกล้ชิดเขานะคะคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาได้นะในบางท่าน คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถนะเป็นคนที่ มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะที่คุณปรารถนาหรือว่าเป็น คนในสเปคคนที่ เหมือนกับตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะได้แบบนี้นะคะเป็นแฟนหรือเป็นคนที่คุณเคยคิดฝันไว้ได้นะคะ คุณอยากจะกลับมา reunion ในความสัมพันธ์ครั้งนี้หากคุณเป็น soul connect กันหรือเป็น twin flame กันนะคะอาจจะมีการกลับมา reunion กันนะคะเพราะว่าได้ตื่นรู้แล้วนะคุณอาจจะตื่นรู้แล้วเขาอาจจะตื่นรู้แล้วและได้กลับมา reunion กันนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Temperance มีการปรับเปลี่ยนนะ ความรู้สึกความสัมพันธ์ครั้งนี้ Strength นะคะ 6เหรียญ The Hangman Death Rebirth Queen of Pentacles เหมือนเขานะคะและคุณนะคะได้มีการตื่นรู้ทางความรู้สึกแล้ว มีความเข้มแข็งกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้เหมือนกับ transform ตัวเองนะ เป็นคนที่เข้มแข็ง ได้มีการเติบโตทางจิตวิญญาณเกิดขึ้น ได้มีการกลับมารักและดูแลตัวเองนะ ทั้งต่อคุณและต่อเขานะ มีการวางใจนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้นนะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ที่เคยจบไปแล้วจะกลับมา rebirth ใหม่นะ มีการหวนขึ้นมา มีแสงสว่าง มีความหวัง มีความเกิดใหม่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่ได้แช่แข็งกับความสัมพันธ์นี้มานานแล้วนะคะ มีการรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะที่จะมีการรับที่เท่าเทียมกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีการรับและให้ที่ไม่เท่าเทียมกัน แต่เมื่อคุณตื่นรู้แล้ว เขาตื่นรู้แล้ว ต่างคนต่างได้เข้าใจได้เติบโตทางจิตวิญญาณ คุณจะกลับมาให้และรับที่เท่าเทียมกันนะคะ เผลอเรอ แบ่งปันบริจาค เสน่ห์ทางวาจา สัมผัสพิเศษ ประสบการณ์ที่ดี คุณนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจา มีคำพูด พูดแล้วมีคนเชื่อถือ พูดแล้วมีคนฟังนะคะ วาจาเรียกทรัพย์ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะใช้คำพูดในการทำงาน เจรจาต่อรอง เป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรได้นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็น soul connect กันได้ ฝันถึงกัน รู้สึกถึงกันนะ โทรจิตถึงกันได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีสัมผัส คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีจาคะเสมือนกัน ชอบให้ ชอบแบ่งปันเหมือนกันนะ ศีลเสมอกันนะคะ เขารู้สึกว่าการที่ได้เจอกับคุณ หรือคุณอาจจะรู้สึกกับเขาว่าการที่ได้เจอกันเป็นประสบการณ์ที่ดี ได้เติบโตทางจิตวิญญาณ ได้สร้างสิ่งดีๆในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะเคยเผลอเรอ หรือเขาอาจจะเคยเผลอเรอนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำผิดพลาดไปในอดีตครั้งก่อนนะคะ แต่มันเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณได้เติบโตและเรียนรู้นะคะ ดูแลใจ ถึงเวลาก็มา เจ็บหนัก ง่ายมาก เหินฟ้า เขาอาจจะเคยเจ็บหนักด้านความสัมพันธ์มาหรือคุณเองอาจจะเคยเจ็บหนักด้านความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ คืออาจจะเคยอกหักเสียใจมาในอดีตครั้งก่อนนะคะ แต่ตอนนี้นะ สิ่งต่างๆมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป มันจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้ว คุณจะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่ใช่สำหรับคุณและเขาแล้วนะคะ คุณจะได้ดูแลหัวใจกันนะคะ เมื่อถึงเวลานะเขาหรือคุณก็จะมาพบเจอกันนะคะถึงเวลาที่เหมาะสมถึงเวลาที่ใช่ บางท่านอาจจะอยู่ไกลกันนะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณเหินฟ้านะคะหรือคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวขึ้นเครื่องอยู่บ่อยๆนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะและพบกันใหม่สำหรับนี้สวัสดีค่ะ